ขับ หนึ่งจุดเก้า ยังไงให้รถออกตัวดีครับ นี่ดูครับ กดคันเร่งลงไปเลย เทคนิคไหมครับนี่ที่ไม่ต้องกดตัว stop and go นะนี่ เราเลี้ยงเบรกไว้นะ ไม่ต้องเหยียบให้จนไฟตัว P มันขึ้นนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ เห็นพี่ในกลุ่มคอมเมนต์มานะนี่ ครับว่าถ้าขับรอบอยู่ประมาณพันสองพัน พันเก้าสองพันนี่มันจะออกตัวดีนะเขาก็ ผมลองดูก็ โอเคอยู่นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะ ก็คือ เหยียบให้รอบมันอยู่ พันเก้าสองพันนะ ช่วงช่วงออกตัวนะเนี่ยรถมันจะสับอ่าเหมือนมันอ่าเปลี่ยนเกียร์เร็วขึ้นนะ ลองมาเมื่อกี้สองรอบนะก็ขึ้นอยู่นะครับ ก็คือว่า ดีดีกว่าเดิมอยู่นะ เราก็ต้องทำความอ่า คุ้นเคยกับ รถ สักพักหนึ่งนะ พอรู้จังหวะหน่อยแล้วมันก็จะเริ่มรู้อ่า หลักอ่าวิธีออกตัวว่ามัน ทำยังไงไม่ให้มันอืดนะกับรถเรานะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะ ช่วงช่วงออกตัวนะครับ กดกดลงไปเลย มันจะได้ยินเสียงรอบเห็นไหม นี่แล้วรถมันจะอ่าเหมือนมันจะ เหมือนรอบมันมาแล้วเกียร์มันจะเริ่มมันจะอ่าเชนเกียร์ให้เร็วกว่าเดิมไหม เห็นไหมนี่ผมลองกดลง เหมือนมันพุ่งพุ่งกว่าเดิมเลยนะ แต่ไม่รู้มันจะเปลืองน้ำมันไหม เห็นไหมไอเสียงแต๊กๆมันก็จะ หายไปอยู่นะนี่ไม่มีเสียงแต๊กๆเลยไอเสียงเคกมันนะ นี่พุ่งมันก็นะ มันก็ดีดีกว่าเดิมอยู่นะครับ ก็ขอบคุณที่ ที่คอมเมนต์มาในคลิปคลิปก่อนนะครับ ที่ว่าลองเหยียบให้รอบอยู่ที่ พันเก้าสองพันนะครับ แล้วมันขับกว่าเดิมอยู่นะ ไม่อืดด้วย ช่วงออกตัวนะครับ กดลงไปเลย ผมลองดูแล้ว ช่วงออกตัวจากไฟแดงหรือว่าช่วง ออกจากซอยนี่ลองเหยียบส่งดูก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ยังไงถ้า ก็ ถ้ามีคำแนะนำก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะ ดูที่เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็คือกดให้รอบมันขึ้น สองพัน ไปเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ ซดน้ำมันหรือเปล่านะ ถ้าเรากดออกเลยเนี่ย แล้วก็มีอีกอันนึงนะที่พี่เขาแนะนำมาว่าเราไม่ต้องกดปุ่ม ปุ่มนี้นะครับ บ่อยๆนะ นี่ผมลองทำไปแล้วก็ถือว่าโอเคครับ ก็ขอบคุณพี่เขามากนะ ที่คอมเมนต์มาในคลิปนะครับ ใต้คอมเมนต์มาใต้คลิป นี่ครับ ก็ไม่ได้กดนะ ก็คือเราต้อง เลี้ยงเบรกไว้นะ ค่อยๆ เราไม่ต้องกดสุดนะ ไม่ไม่ต้องให้มันขึ้นตัว P ตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่ดับนะครับ เราก็ไม่ต้องไปกดตรงตัว ปิด อันนี้ดับแล้ว นี่เมื่อกี้ผมกดลงไงมันเลยดับ นี่ครับออกตัวกดลงเลย พุ่งอยู่นะมันก็พุ่งพุ่งออกตัวอยู่นะดีกว่าเราค่อยๆ แตะคันเร่งลงนะครับเรากดลงไปเลยแต่ไม่ต้องกดแรงนะเดี๋ยวไปโดนรถคันข้างหน้าเขา นี่ครับเราต้องทำความคุ้นเคยกับมันหน่อย แล้วก็ตัว stop and go นะเมื่อกี้ผมลองดูแล้วเราไม่ต้องแตะ กดเบรกแรงๆนะ ก็ให้มันรถแค่รถหยุดก็พอ นี่ผมปล่อยให้รถไหลมาเรื่อยนะเดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งมันจะดับไหม เมื่อกี้ก็ดับไปรอบหนึ่ง เผื่อไปกดลงไปจน กดแรงไปนะแต่ต้องทำให้จนชินนะครับมันถึงจะ ทำได้นะแบบแบบที่ว่าไม่ให้รถดับที่เราไม่ต้องกดนี่ นี่ไม่ดับนะครับนี่ไม่ได้กดปุ่มนะ นี่ รถไม่ไหลด้วย แต่ต้อง ฝึกทำบ่อยๆนะ กดลงไปประมาณหนึ่งนะผมว่าน่าประมาณยี่สิบหรือสามสิบเปอร์เซ็นต์นะไม่ดับนะครับ ไม่ต้องกดปุ่มบ่อยๆก็ขอบคุณพี่ครับที่คอมเมนต์มาเป็นคำแนะนำมาใต้คลิปนะ ยังไงก็ถ้ามีคำแนะนำดีๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ นี่กดดู เห็นไหมนี่ นี่ครับ ลองไปทำดูนะครับนี่กดลงไปเลยนะไอเสียงแต๊กๆเสียงเครื่องมันก็จะหายไปแล้วรถก็จะพุ่งกว่าเดิมนะ นี่ครับก็ถือว่า ออกตัวดีกว่าเดิมอยู่นะดีกว่าเราค่อยๆ กดคันเร่งลงนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่คันเร่งไฟฟ้านะ หนึ่งจุดเก้า นะเดิมๆออกมานะก็ลองไปทำกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่ง วิธีที่ แนะนำมานะก็ลองเอามาทำดูครับก็ถือว่าโอเคอยู่ เมื่อกี้ออกตัวผมลองกดมาก็ รอบขึ้นไปประมาณ สองพัน สองพันสอง ก็ถือว่าพุ่งดีอยู่นะครับ ดีกว่าเรากด แต่ไม่รู้ว่ามันจะซดน้ำมันเยอะไหมนะเรากดออกไปเลย ในตอนออกตัวนะครับ แต่มันถ้าเทียบกับตัวเกียร์แมนนวลนะมันจะสู้เกียร์แมนนวลไม่ได้นะ สำหรับเกียร์ออโต้แต่มันก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะถ้าเรากดคันเร่งลงไปเลยนะ มีวิธีดีๆก็แนะนำมาได้นะครับ นี่กดลง เสียงเครื่องมันก็จะบูตรอบมันก็จะ ขึ้นไปประมาณ สองพัน มันทำให้รถมันสับเกียร์เร็วขึ้นกว่าเดิมนะแล้วรอบมันก็มาด้วย สำหรับใครที่ไม่อยากจะไป ยุ่งกับไปใส่ตัวคันเร่งไฟฟ้านะก็เอาวิธีนี้ไปลองดูนะครับ กดลงไปเลยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะกินน้ำมันกว่าเดิมไหม ก็ถือว่าพุ่งอยู่นะ ขับสนุกกว่าเดิมนะครับ นี่ลองขึ้นลูกระนาดแล้วก็จะกดดู เออโอเคอยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ ลองลองดูไปลองทำกันดูนะครับ ก็คือกดลงไปเลยนะคันเร่ง อันนี้เป็นวิธีที่พี่เขาแนะนำมานะ เห็นคอมเมนต์มาก็เลยลองเอามาทำดูครับนี่ ก็ขอบคุณพี่เขามากครับวิธีนี้ผมว่ามันออกตัวดีกว่าเดิมอยู่ ก็ยังไงก็ ถ้ามีถ้ามัน มีข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครมีคำแนะนำดีๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับฝาก คอมเมนต์ดีๆแล้วก็คำแนะนำดีๆมา ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ นี่นี่ผมจอดนะไม่ดับนะ นี่ไม่ได้กดด้วย รถหยุดนิ่งแล้วนะนี่เห็นไหมมันขึ้น นี่ แต่ไม่ดับนะโอ้ แบบนี้เราก็ไม่ต้องกดบ่อยนะครับ ก็ขอบคุณพี่เขามากนะแล้วก็ ดึงเบรกมือ แค่นี้ ไม่ดับแล้ว โอเคครับแล้วก็ ไปใส่ที่เกียร์ว่างเลย แล้วก็ขึ้นไปเกียร์ P นี่แบบนิ่มๆนะเวลาเราออกจากเกียร์ P มันก็จะได้นิ่มๆนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ ใต้คลิปให้ด้วยนะครับว่า ถ้ามีคำแนะนำหรือว่ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ นี่ครับจะประมาณนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ นี่ อัตราการสิ้นเปลือง สิบสองจุดสาม